สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีคำกล่าวที่ว่าอุบัติเหตุไม่ใช่เคราะห์กรรม แต่เป็นผลจากการกระทำของความประมาทคงจะไม่ไกลจากความเป็นจริงไปนะครับ ถ้าสังเกตจากช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมาก สาเหตุจากดื่มแล้วขับ ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็ต้องฝากกันไว้นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการรายเรื่องเมืองกระบี่ประจำสัปดาห์นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการนี้จะทำโดยสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ เพื่อต้องการจะให้ทุกท่านได้ติดตามความเคลื่อนไหวของเทศบาลนะครับ ว่าแต่ละสัปดาห์มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แน่นอนทีเดียวว่าสัปดาห์นี้นะครับไม่มีอะไรน่าสนใจไปกว่า เรื่องราวของเทศกาลสงกรานต์ครับ วันนี้เราไปติดตามบรรยากาศของช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาพร้อม ๆ กันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับผมจะนำท่านผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้เทศบาลเมืองกระบี่ของเราจัดยิ่งใหญ่และคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาครับ โดยกิจกรรมเริ่มกันตั้งแต่เวลา 6:30 น.ของวันที่ 13 เมษายน 2557 ช่วงเช้านั้นเป็นพิธีการทางศาสนา โดยพระปัญญาวุฒิธรรมคณี เจ้าอาวาสวัดแก้วกุรวาราม แสดงสัมโมทนียกถา ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นายประสิทธิ์โอสถานนท์กล่าวอวยพรเนื่องในวันสงกรานต์ และนายกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วน นายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ร่วมกล่าวอวยพรด้วย จากนั้นร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุจำนวน 209 รูป และร่วมกันส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์รูปเหมือนหลวงปู่สิงห์หลวงปู่กิม อดีตเจ้าอาวาสวัดแก้ววรวาราม เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการก่อเจดีย์ทรายภายในลานวัดอีกด้วย ซึ่งมีประชาชนทั้งนักท่องเที่ยวและชาวจังหวัดกระบี่เดินทางมาร่วมกิจกรรมจำนวนมาก
นะโมตัสสะระนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยะสมิจตุ สัพเพปุเรนโตยาธา ติโย วิวะ ยุโกภวะ
08:08 นาที 08 วินาที นางสงกรานต์ทรงนามว่า โทระเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกปีก อาภรณ์แก้วมุกดาหาร ปักษาหารน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงธนู หรือไม้เท้า พระหัตถ์ซ้ายทรงพระขรรค์
ผู้พิพากษา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเทศมนตรี ท่าน พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ซึ่งเราถือว่าเป็นประเพณี ปีใหม่ของไทยที่มี
สาวหนุ่มโชคดีหนึ่งปีมาพบกันมีคนอุ้มชูแล้วไปอยู่บางกอกกลับมาบ้านนอกทั้งเธอและฉันลางานกลับมาทุกคนบ่นหาและหายหน้าไปนาน มาเล่น เถิดเทิง รื่นเริงวันสงกรานต์บางคนหุ่นพี่สวยดีกว่าเก่ามีแฟนหรือเปล่าที่เมืองสวรรค์ควงแฟนกลับมาเคียงคู่รู้ราชวนเข้ามาเที่ยวงาน สาวหนุ่มเฮฮา ต่างมาสาดน้ำกันน้ำหอมอย่างดี หรือเปล่าน้ำกลองน้ำเน่าอย่ามาสาฉันพ่อหนุ่มขี้เมาอย่าก่อเรื่องราวให้เขารำคาญเชิญร่วมทำบุญ ร่วมทุนวันสงกรานต์พ่อหนุ่มหน้าซึมและอย่าลืมกันล่ะ
และหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาตั้งแต่ลานประติมากรรมปูดำไปจนถึงหน้าโรงแรมริเวอร์วิวซึ่งเป็นบริเวณที่เทศบาลเมืองกระบี่ได้เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์ซึ่งทางเทศบาลได้เตรียมถังบรรจุน้ำจำนวน 100 ถังตั้งตลอดแนวถนนอุตรกิจจากหน้าบริเวณธนาคารกสิกรไทยไปจนถึงหน้าโรงแรมริเวอร์วิวเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำกันอย่างเต็มที่ โดยมีพนักงานสูบน้ำประปาใส่รถดับเพลิงมาเติมให้เป็นระยะระยะ นอกจากนี้ เทศบาลเมืองกระบี่จะได้มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาก็คือจะได้มีการแสดงดนตรีสดการแข่งขันชกมวยทะเลการแข่งขันตำส้มตำลีลาณลานประติมากรรมปูดำเพื่อเป็นการเพิ่มสีสันและความสนุกสนานให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้นั่นเองครับ ซึ่งในปีนี้ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้มาเล่นน้ำที่หน้าเมืองกันอย่างมากมายสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานคึกคักเป็นอย่างยิ่ง นายกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่กล่าวว่าปีนี้เป็นปีที่2ที่เทศบาลเมืองกระบี่ได้จัดพื้นที่บริเวณถนนอุตรกิจช่วงหน้าเมืองให้นักท่องเที่ยวและประชาชนชาวกระบี่ได้เล่นน้ำสงกรานต์เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือก สืบเนื่องจากที่ผ่านมานั้นนักท่องเที่ยวจะมุ่งไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่อ่าวนางกันมากทำให้เกิดปัญหารถติดเป็นระยะทางยาว การเปิดพื้นที่ให้เล่นน้ำและจัดกิจกรรมการละเล่นในวันสงกรานต์บริเวณหน้าเมืองกระบี่ถือเป็นการเพิ่มทางเลือกให้แก่ประชาชนในการเล่นน้ำสงกรานต์สามารถร่วมกิจกรรมสงกรานต์ที่ทางเทศบาลจัดพื้นที่ไว้ให้ได้อย่างสะดวกลดปัญหารถติดที่อ่าวนางได้อีกทางหนึ่งด้วย และนอกจากนี้ยังบอกว่าปีหน้าเทศบาลจะจัดให้มีกิจกรรมที่หน้าเมืองกระบี่และจะจัดให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นแต่จะยังคงรักษารูปแบบของความเป็นวัฒนธรรมไทยไว้ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ให้อยู่ต่อไปนั่นเองครับ
3 2 1 เอา
Actually, I'm on my way to pick you up.
ขอเสียงคนรักเมืองไทยหน่อย
Welcome to Krabi Town. Welcome to Thailand. เด็กเนาเด็กเนาไม่หมดเลย แล้วก็ตั้งนานหลายปีจิตอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยก็ดูสวยดี อยากเดินไปเดินมาเดินหัวดีๆเดินมากับมาคนชอบได้ Alright, some my play. All sexy girls say that man. ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยตั้งนานหลายปี โอ้ใครต่อใครให้เขาคุยกันนะบอกรักสัมพันธ์จูจี ส่วนตัวฉันอยู่คนเดียวไม่มีตัวเธอมาใจเดียวเงียบเหงาสิดีโอ้เธอเดินมาเธอเดินผ่านไปและกี่ทีกี่ครั้งไม่เคยสนใจจะไปทางใจ ยังไงเดินมาแล้วก็ เป็นไง ใจ เธอ มันไม่เคย ว่าได้ใจ เธอ จะเหงา
ท่านผู้ชมครับช่วงและเรื่องสนทนาตอนที่แล้วนะครับผมนำท่านผู้ชมมาติดตามการทำงานของ กลุ่มอปพรนะครับซึ่งยังไม่จบครับหลายเรื่องน่าสนใจช่วงนี้เราไปติดตามกันต่อเลยครับ โรงยิม
ครับผม
จุดนี้นี่ ทราบข่าวว่า จะเห็นวัยรุ่นมานั่งคุยมาอะไรกันค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตรงจุดนี้แถวมุมตามมุมนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงสนามเด็กเล่น
ครับ อืม ครับ
มุมนู้นนะครับก็มีวัยรุ่นมา
ครับ อ่า
นั่ง
นั่งคุยกัน
คุยกันหรือว่ามีกิจกรรมกันที่เราตรวจพบนะครับผม
ครับ ครับโหรู้สึกว่าจะย้ำกิจกรรมกันเยอะนะฮะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยมันเยอะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยแถวแถวเนี้ยแต่ว่าอันตรายเพราะว่า
<laughs> ครับ อืม ครับ ที่มืดด้วย
ครับที่มืด
ยกตัวอย่างสมมติว่าวัยรุ่นมานั่งสองคนเนี่ยนะฮะถ้าหากว่า สมมติว่านำมานั่งคุยเฉยๆแล้วก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นเข้ามาเนี่ยอันตรายเหมือนกันโดยเฉพาะผู้หญิง
ใช่ครับ
โดยเฉพาะ ท่านผู้ชมที่มีลูกหลานต้องแนะนำหน่อยละ
ครับ
เพราะว่าถ้าเดินอาจจะมานั่งคุยกันกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับแล้วก็ที่มืดๆเปลี่ยวๆเนี่ยถ้ามีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายเข้ามาเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันโดยเฉพาะบางครั้งก็มีแรงงานต่างด้าวด้วย
ครับแรงงานต่างด้าวเข้ามาเพราะนั้นเนี่ยต้องฝากไว้แล้วกันนะครับผู้ปกครองนะครับก็ดูแลบุตรหลานนะครับของท่านนะสวนนาธาราเนี่ยอย่าให้เข้ามาในเวลาดึกๆบางครั้งเนี่ยบางครั้งผู้ปกครองไม่ทราบหรอก
ครับ อืม ครับ ครับ
ว่าบุตรหลานไปไหน
อืม
ก็บอกออกมาข้างนอกก็คือมากับเพื่อน เราก็ตรวจเจอนะครับวัยรุ่นที่เป็นนักเรียนอยู่
อืม ครับ
มานั่งดื่มกัน
อืม
เราก็ตักเตือนไปครับเราตักเตือนไปแล้วก็บอกเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนลูกหลานเราครับบางครั้งนี่เราพบเห็นเขาเนี่ยเรารู้จักพ่อแม่เขา
ครับ ครับ อืม
แต่เราพูดไม่ได้เราก็แค่ตักเตือนเขาไปครับผม
ครับ ต้องบางครั้งต้องบอกว่าวัยรุ่นนี่ก็คืออาจจะรู้เท่าไม่ถึงการณ์อาจจะต้องการความเงียบนั่งคุยกับเพื่อนๆอาจจะอะไรโดยไม่ได้คิดอะไรหรอกบางครั้ง
ครับผม ใช่ ครับผมใช่
ครับแต่ก็อาจจะนั่งคุยกันตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วก็อาจจะมืดโดยที่ไม่ได้นึก
ครับ
เวลานั่งคุยกันสนุกๆนี่เวลาผ่านไปเร็ว
ใช่ครับผม
ใช่แต่ก็ต้องฝากบอกไว้นะอันตรายเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่า ไม่ดูแลตัวเองนะครับโดยเฉพาะที่มืดๆก็เปลี่ยวๆนั่นเองนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวต้องไปทางไหนกันต่อครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปฝั่งนี้ครับอ้อมออกไปตรงนู้นครับไปที่ศาลาแปดเหลี่ยม
ฝั่งนี้นะ ครับ ศาลาแปดเหลี่ยมจุดเดิม
จุดเดิมที่เราเวียน มาอยู่ครับ
ครับ มาถึงจุดหนึ่งน่าสนใจ
ใช่ครับนี่จุดหนึ่งครับตรงนี้
นะครับ ครับ
ครับที่
มีต้นปาล์ม
ต้นปาล์ม แล้วก็ข้างในเป็น
ครับ
ปูไว้
เป็นซุ้มเป็นโพรงอย่างดี
เป็นซุ้มนะครับอย่างดีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็หลายอาทิตย์แล้วที่เรามาพบแรงงานพม่าพา
วัยรุ่นกระทายั
ว ยรุ่นกระเทย
กระทาชาย
ชายนายหนึ่งมาจะข่มขืนนะครับ
<laughs> กับ ครับผม
มาข่มขืนแต่เรามาตรวจพบก่อนนะครับตรงจุดนี้
นะฮะ ครับ
ครับ
อืมเอ๊ะมาทำงานอย่างนี้เจอเหตุการณ์ แปลกๆตื่นเต้นตื่นเต้นตลอด
ครับตลอด
วาเลนไทน์เป็นไงครับ
ยิ่งวาเลนไทน์ครับวันที่14ในสวนท่าทาราเนี่ยจะมีวัยรุ่นเข้ามาเต็มไปหมดครับเราก็จะตรวจเข้มนิดนึงนะครับในสวนท่าทารา
นะฮะ เรามาแอบซุ่ม
ไม่ซุ่มครับไม่ซุ่มเราไม่ซุ่มครับเราจะออกตรวจดูแลแล้วก็ตักเตือนบุตรหลานของเรา
<laughs> ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ว่าจะไปนั่งคุยกันยังไงก็ไปที่สว่างครับ
สว่างสว่างใช่
ที่ปลอดภัยแถวสะพานเจ้าฟ้าแถวภูดำแถวนู้นนะครับ
อืม
เราก็จะบอกเขา
อืม
ดูแลเขานะครับ
ตรวจส่องสอดส่องดูแล
ใช่ครับสอดส่องดูแลเขานะครับ
ครับ ใช่เพราะบางครั้งเนี่ยเหมือนที่บอกว่าความรู้เท่าไม่ถึงการณ์บางครั้งจะก่อให้เกิดเขาเรียกอะไรนะเกิดการฆาตกรรมกันได้ใช่อาชญากรรมนะครับความ
ใช่ครับ อาชญากรรมต่างๆได้ครับผม
รู้เท่าไม่ถึงการณ์แล้วก็อาจจะมีอะไรต่างๆที่ตามมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
ครับนั่นคือวัยรุ่น
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ต้องคอยตักเตือน
ใช่ครับเพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็เขาก็รับ
อืม
เอา อารยธรรมต่างๆเข้ามาเยอะเพราะนั้นเราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึง
ครับ ครับ
ก็ฝากไว้ครับก็เชิญฝั่งนี้ครับเราเชิญดูต่อ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับภารกิจจุดแรกนะครับสวนสาธารณธาราเราเดินกันมาเรียกว่า ทั่วแล้วภารกิจวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้เราไม่เจอเหตุการณ์อะไรหรือว่าวัยรุ่นนะครับ วันนี้
ครับ
ก็ เหมือนทุกวันนะครับ ไม่เหมือนทุกวัน นะครับ วันนี้ก็ไม่มีวัยรุ่น เราพบแค่ชี้ให้จุดดูว่าจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงที่วัยรุ่นมาซ่องสุมกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปเวียนในจุดเสี่ยงต่างๆครับในตามตอกซอกซอยตามชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลครับว่าเราจะพบเหตุการณ์อะไรบ้าง แล้วก็เราจะไปอีกจุดหนึ่งก็คือจุด ของชุดกู้ภัยของเรานะครับ ชุดกู้ภัยของเรา โดยมีประธานอปพรเป็นหัวหน้าชุดอยู่ตรงจุดนั้นที่ตลาดเก่า
ครับเดี๋ยวสักครู่เราจะตามไปแล้วก็ไปสมทบกันอีกชุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ว14สวนสาธารณะธาราออกว4เขตพื้นที่รับผิดชอบว24นี้
รับว30ว4
ตี 2ครับ
สวนตลา เราวันนี้ตามถนนกระบี่ จากยะลา
ครับ
237
ได้งานบุญอะไรต่างๆเราขอช่วย
ไอ้ล่ะเราเส้นทางซอยเกียรติคุณ
รับว30เราวันนี้ตามซอยเกียรติคุณ จากยะลา236
เป็นเพราะเราอย่างหนึ่งแล้วพบเหตุการณ์ต่างๆ เราสามารถช่วยได้เลยเพราะเรามีบัตรมีอะไรแล้วก็แขวนเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่ง
เนี่ยตำรวจสายตรวจ
เนี่ยสายตรวจอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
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 ไปตรงนู้นเลยครับ ตรงนี้จุด มีร้อยเวร ร้อยเวรผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็อบต.
ท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มกับอีก 45 นาทีหลังจากที่เราลาดตระเวนกันมาตั้งแต่สวนสาธารณะนะครับจนมาพื้นที่ ซอยเกียรติกุลซึ่งเป็นพื้นที่
ของอบต สายไทย
เรียกว่ารอยต่อระหว่างเทศบาลเมืองกระบี่กับอบตสายไทย
ครับผมของ
ครับ
รอยต่อระหว่างเทศบาลเมืองกับอบตสายไทยครับ
ครับ
ก็จะมีการตั้งจุดสกัดของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองกระบี่นะครับที่กับ อาสาสมัครอสตรครับตรวจ
ครับ
กลุ่มวัยรุ่นต่างๆนะครับ
อืม
มาเกี่ยวกับอาชญากรรมต่างๆนะครับเราก็มีการทักทายกัน
ครับ
ในการ ปฏิบัติงานร่วมกันนะครับผม
ครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้นะครับเรามาเจอกับ ทางด้านผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ผู้หมวดยศวริศนะครับต้องถือว่ามาดูแลพื้นที่ในพื้นที่ของอบตสายไทยเช่นเดียวกันนะครับต้องทักทายกันสักนิดหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเหตุการณ์คืนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เรามาตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับร่วมกับจุดอาสาสมัครตำรวจ
ครับ ครับ
ชุดคลองหินนะครับ ก็ เราจะดูแลตรงพื้นที่ ร่วมกับชุด เราจะมีการร่วมกันการปฏิบัติสำหรับชุดอสตรของคลองหินอยู่เป็นประจำครับ
ครับ ครับ
เพื่อป้องกันเบื้องต้นก็คือเพื่อป้องกันเหตุ แล้วก็เพื่อปราบปราม ตรวจจับกุมสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
ครับในเบื้องต้นครับ
ครับ ออกพื้นที่กันบ่อยไหมครับ
ส่วนใหญ่ในพื้นที่ซึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่มากนะครับในพื้นที่นี้ก็จะมีเหตุการณ์หรือว่ามีการกระทำความผิด โดยเฉพาะเรื่องอาวุธปืนยาเสพติดอยู่เยอะ
ครับ
เราจึงต้องเน้นเป็นพิเศษในพื้นที่ตรงนี้
ออกทุกคืนไหมครับ
ของผมเข้าเวรเป็นผลัดครับ
อ๋อ
ก็ทุกครั้งที่เข้าเวรก็จะร่วมกันปฏิบัติทุกครั้งครับ
แต่ก็คนอื่นก็คือต้องผลัดเวรกันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเจอเหตุการณ์ ที่เจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าที่เจอส่วนใหญ่เป็นเหตุการณ์อะไรครับ
เหตุการณ์ที่เจอส่วนใหญ่ก็จะมีการเรียกตรวจค้นนะครับ
ครับ
ค้นตัวบุคคลยานพาหนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะที่พบการกระทำผิดก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นส่วนใหญ่ครับ
ประเภทไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทหนึ่งครับประเภทหนึ่งก็จะมียาบ้ายาไอซ์เป็นเบื้องต้นครับ
อืมครับผมครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือการติดตามภารกิจการทำงานของอปพรเทศบาลเมืองกระบี่ในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งเป็นภารกิจที่แต่ละคนที่เป็นอาสาสมัครนะครับมาดูแลความเรียบร้อยในเขตเทศบาลดูแล พี่น้องในเขตเทศบาลนะครับในยามค่ำคืนที่บางท่านก็เรียกว่านอนหลับแล้วแต่พวกเขาเหล่านี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่แทนท่านกันอยู่นะครับต้องคุยกับทางชุดแรกก่อนนะครับว่า ภารกิจวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ภารกิจวันนี้สำหรับ ชุด
ลาดตระเวน
ลาดตระเวนนะครับก็เราไปดูแลจุดเสี่ยงที่สวนธาราแล้วก็ไปที่ ซอยเกียรติแล้วก็แวะทักทาย สมาชิกอสตร กับเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ร่วม ปฏิบัติงานแล้วเราก็ออกเดินทางตรวจความเรียบร้อยมาเรื่อยๆวันนี้นะครับไม่พบเหตุการณ์อะไร นะครับ ชุดเราก็จะ เวียนรอบๆตลาดเก่าแล้วก็จะไปสแตนบายที่ศูนย์อพปร จนถึงเวลาที่กำหนดไว้ครับ
ครับ
ครับ
ครับภารกิจจะเป็นอย่างนี้ทุกคืนหรือเปล่าครับ
ทุกคืนครับทุกคืนครับแล้วก็จะมีการแจ้งเหตุต่างๆขึ้นมาบ้างครับในบางครั้งเราก็จะไปตรวจสอบหรือว่าออกร่วมกับ
ครับ
งานป้องกันเกี่ยวกับ
ครับ
เหตุภัยต่างๆครับผม
ครับ มีอะไรจะฝากไปถึง ท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมก็ขอฝากไว้เกี่ยวกับสาภัยต่างๆนะครับในปัจจุบันนี้นะครับมันเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเพราะนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้ ในส่วนของการดูแลความเรียบร้อยของสมาชิกอปพรของเรานะครับ มีอะไรก็แจ้งมาที่199หรือว่า611111นะครับแจ้งมาหรือว่ามาเขียนคำร้องกับเทศบาลเมืองกระบี่นะครับเราจะไปดูแลตรวจสอบให้นะครับ ในประมาณหนึ่งนะครับในส่วนที่อพปรปฏิบัติงานได้ที่จะทำได้นะครับ
ครับ การทำงานของอปพรนะครับในค่ำคืนนี้แบ่งเป็น2จุดนะครับแบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดแรกนี่คือจะลาดตระเวนไปนะครับในรอบๆเขตเทศบาลเมืองกระบี่อีกชุดหนึ่งครับมาตั้งรับอยู่ที่นี่คุณธนวัฒน์ครับ
ครับผม
ที่นี่เป็นไงบ้างครับ
คืนนี้ผมได้นำทีมกู้ชีพกู้ภัยอวรมาประจำจุดตลาดเก่าเอกการปกติครับ
ครับก็คงปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมทุกคืน
ครับทุกคืนถ้าไม่มีอะไรก็ไปสแตนบายที่ศูนย์อบรเทศบาลครับ
ครับมีคำแนะนำอะไรถึง ทุกท่านที่จะออกนอกบ้านในยามค่ำคืนบ้างครับ
ก็ ถ้าออกนอกบ้านไปก็ให้ ดูไฟฟ้า ให้เรียบร้อยแล้วก็ภายในบริเวณนอกบ้านอะไรก่อนออกไปครับ
ครับผม ครับและต้องขอบคุณนะครับทีมงานอปปรทุกท่านนะครับที่ช่วยกันสอดส่องพื้นที่เขตเทศบาลนะครับโอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่มาได้ติดตามภารกิจกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับนั่นคือรายเรื่องเมืองกระบี่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับหลายเรื่องน่าสนใจนะครับหรือว่าท่านต้องการจะสื่อกับทางเทศบาลครับหรือว่าติดชมรายการก็ได้นะครับที่ Facebook ครับสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่เว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ www.krabicity.go.th ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานต้องจากลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ